สวัสดีครับ รับซื้อฝากขาย ไอ ดี ติดต่อเพจ PLaYBoY Shop นะครับ หรือติดต่อเฟซหลักนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ไอ ดี มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
다시 다가갈 수 있다면
ไดโนเลเวลสี่นะครับ แจ้งเตือนนะครับ กอซ่าเลเวลสี่นะครับ แจ้งเตือนนะครับ Awm เลเวลสี่นะครับ แจ้งเตือนนะครับ เอ็ม สองสี่ เซเว่น ซี เลเวลสี่นะครับ แจ้งเตือนนะครับ มินิไอนะฮะเลเวลสี่นะครับ แจ้งเตือนนะครับ Uzi กุหลาบเลเวลสี่นะครับ แจ้งเตือนนะครับ คาเลเวลหนึ่งนะครับ เอ็ม สองสี่เก้า เลเวลหนึ่งนะครับ ยู เอ็ม พี Dragon เลเวลหนึ่งนะครับ หลักๆมีหก kill feed นะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ฉายามีคอน เอส เก้า นะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะ ดูตามคลิปไปเลยนะครับ แฟชั่นต่างๆดูตามคลิปได้เลยนะครับ ตัวละครมีซาร่าวิเตอร์นะครับ รูปลักษณ์ผู้หญิงมีผมแกะนะครับ หน้าตายังไม่ได้เปิดครบนะครับ ส่วนผู้ชายมีเขานะฮะ แฟชั่นต่างๆตามคลิปเลยนะครับไอดีนี้ค่อนข้างของค่อนข้างเยอะนะครับ ลองดูนะครับ
내게 그대가 인연이 아닌 것처럼
หมวกกันน็อกตามนี้เลยนะครับ ส่วนหัวนะครับ
지나치는 그대 곁에 또 다가가 한 걸음조차
แว่นตานะครับ
뗄 수 없을지라도
หน้ากากครับ
서성이게 해.
눈물 지게
เสื้อนะครับ
바보처럼 아이처럼 차라리 그냥 웃어버려
กระเป๋ามีกระเป๋าเบฟด้วยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
자꾸 겁이 나지마 이 사랑은 멈출 수가
กางเกงตามนี้เลยนะครับ สกินปืนต่างๆตามคลิปเลยนะครับ
내 사랑만 힘들죠. 그대 앞에 그대 곁에 있어도 온통 세상이 그대인데 그대만 보이는데 그대 앞에서 난 벚꽃만 봐요. 내게 그대가 꼭 마지막인 것처럼 내게 마지막 순간인 것처럼 쉽게 날 지나치는 그대 곁에 또 다가가 한 걸음조차 채 뗄 수 없을지라도 서성이게 해 눈물 지게 해
สกินรถตามคลิปเลยนะฮะค่อนข้างเยอะเลยครับ
차라리 그냥 웃어버려. 점점 다가설수록 자꾸 겁이 나지만 이 사랑은 멈출 수가 없나 봐. 못할 짓 나 잠시라도 그대 바라볼 수 있어
ท่าเต้นตามนี้เลยนะครับ
그대 사랑이죠. 혹시 이 기다림이 이 그리움이 닿을 때면
สกินเครื่องบินสกินล่มตามคลิปเลยนะครับ
모른 척 해줘요. 그대에게 갈수록 자꾸 겁이 나지만
ของในตัวประมาณนี้นะครับ
이 사랑은 멈출 수가
ไอดีนี้ผูก Twitter นะครับ ว่างช่องหนึ่งนะครับ ยกทวิตครับ ขอบคุณครับ